มาเชียงใหม่ทั้งทีครับก็ต้องนึกถึงคาเฟ่ครับคุณผู้ชมครับและวันนี้นะครับผมคาเฟ่ที่ผมจะพาคุณผู้ชมมาทึ่งนะครับผมนั่นก็คือเป็นคาเฟ่ที่เขาเอาน้ำหอมที่เอามาพรมร่างกายของเราเนี่ยเอามาผสมกับเครื่องดื่มเฮ้ยเพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันครับผมรสชาติเนี่ยจะแปลกใหม่ขนาดไหนเดี๋ยวเราเนี่ยเข้าไปชิมกันครับ
Artistic Lab คาเฟ่กึ่งแลบที่ผสมความเป็นวิทยาศาสตร์และศิลปะนำมารวมกันครับ โดย 2 เจ้าของร้านเพื่อนสนิท คุณมิ้งและคุณปรินครับ ที่นำเอาความชอบของแต่ละคนมาผสมผสานเกิดเป็นคาเฟ่น้ำหอมแห่งแรกและแห่งเดียวในจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งลูกค้าสามารถเข้ามาปรุงน้ำหอมกลิ่นเฉพาะตัวของตัวเองได้ เอาไว้ฉีดได้เลยนะครับ แถมมีเครื่องดื่มสุดพิเศษที่แปลกไม่เหมือนที่ไหน โดยได้แรงบันดาลใจมาจากความสนุกในการปรุงน้ำหอม รสชาติจะเป็นยังไง ให้คุณแชมป์พาไปชิมกันดูครับ
คุณมิ้งครับ
ค่ะ
ที่อยู่ข้างหน้าของผมนี้คือที่เป็นน้ำหอมกินได้จริงๆเหรอฮะ
ใช่ค่ะทั้งหมดนี้สามารถทานได้เลยค่ะ
เฮ้ยแล้วมันทานยังไงแล้วแต่ละเซตเนี่ยที่ผมเห็นเนี่ยมันชื่อว่าอะไรครับ
อ๋อ จะมีทั้งหมด 3 เซตนะคะเราจะมีเซตแบบว่าเป็น
ครับ
milky set ค่ะ ก็จะเป็นน้ำหอมโซนที่เป็นขนมไปเลยค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็มี floral set นะคะ จะเป็นโซนกลิ่นดอกไม้ค่ะ แล้วก็จะเป็น
อืม
fruity set ค่ะ ก็จะเป็นผลไม้ไปค่ะ ก็คือวิธีการกินนะคะเราจะเอาหัวน้ำหอมอันนี้นะคะ
ครับ
อย่างเซตนี้มี
ครับ
3 ตัวเนาะ มีป๊อปคอร์นค่ะ salted caramel แล้วก็ช็อกโกแลตนะคะ
อ่า
เราจะใช้ตัว dropper ตัวนี้ค่ะ ดูดน้ำหอมของเราขึ้นมาผสมในบีเกอร์ค่ะ
ครับ ครับ
ตามที่ต้องการได้เลยว่าเราอยากให้กลิ่นเขาเป็นแบบไหน
ครับ
คนด้วยตัว stirring rod ค่ะ
ครับ
แล้วก็ลองดมได้เลยว่าอันเนี้ยเป็นกลิ่นน้ำที่เราอยากได้แล้วหรือยัง
อ๋อ
ใช่ แล้วก็เทลงในน้ำแข็งนะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำแข็งนมค่ะ
ครับ
แล้วก็ตามด้วยนมช็อกโกแลตค่ะ
อืม เดี๋ยวเรามาเล่นแร่แปรน้ำหอมกันดีกว่านี่แล้วเวลาที่เราใส่อย่างเงี้ยครับถ้าใส่เยอะเนี่ยมันมีผลกับรสชาติของเครื่องดื่มที่เราจะทานไหมฮะ
ก็จะเป็นรสชาติไม่ได้ส่งผลมากค่ะ ส่งผลกับกลิ่นมากกว่า สมมติว่าเราใส่ป๊อปคอร์นเยอะสุดเนี่ย
อืม
เราก็จะได้กลิ่นป๊อปคอร์น
ความหอมเนี่ยคือมันทะลุไปถึงแบบโพรงจมูกมันเป็นน้ำหอมที่กินได้จริงคุณผู้ชมมันไม่ได้ฉุนจนแบบว่าเป็นน้ำหอมฉีดตัวที่แบบว่าดมจนแบบปวดหัวไม่ใช่แต่อันนี้คือมันหอมแล้วมัน blend กันแล้วมัน อร่อย
ค่ะ
อ่ะผ่านไปนะครับสำหรับเซตแรกเดี๋ยวเรามาชิมเซตที่2ดีกว่าอันนี้ก็จะมี3ขวดเหมือนกันครับอันนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
แบล็คเบอร์รี่แล้วก็อันนี้เป็นพีชอันนี้ เลมอน เฮ้ยสดชื่นคุณผู้ชมโอ้โห มันหวานมันหอมแล้วมันมีกำลังใจในการทำงานต่อเดี๋ยวมาเซตที่3เซตนี้ก็คือ
เป็นเซตดอกไม้ค่ะเป็น floral นี่เป็น
นะฮะ อันนี้ครับเป็นลาเวนเดอร์ มันแปลก
มันแปลก
ใช่ใช่ใช่อันเนี้ยแปลกกินเข้าไปอ่ะอันเนี้ยมันมีความอวนอ่ะรู้สึกว่าปากตัวเองอ่ะหอมมากตอนเนี้ยเหมือนแบบ อมดอกกุหลาบเข้าไปทั้งดอกเนี้ยเคี้ยวดอกซากุระอ่ะเฮ้ยมันอวนอยู่ในปากจริง
แต่นอกจากน้ำหอมกินได้แล้วนะครับยังมีอีกหนึ่งไฮไลท์คือลูกค้าสามารถปรุงกลิ่นน้ำหอมเฉพาะในแบบของตัวเองโดยมีกลิ่นให้เลือกหลากหลายใส่นู่นนิดนี่หน่อยผสมนั่นเข้าไปแม่จนได้กลิ่นอันเป็นเอกลักษณ์ครับซึ่งวันนี้คุณแชมป์ก็จะลองผสมน้ำหอมให้ได้กลิ่นเฉพาะแบบที่ถ้าดมแล้วรู้เลยว่าเป็นคุณแชมป์แน่นอนเพราะจะออกกลิ่นเปรี้ยวๆหน่อยครับ <laughs> แม่จะบ้าเหรอ แต่จะเป็นกลิ่นที่หอมของคุณแชมป์โดยเฉพาะโดยมีผู้เชี่ยวชาญมาให้คำแนะนำครับ
สวัสดีครับคุณเปรน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณแชมป์
นี่ อันนี้คือ perfumer ตัวจริงเสียงจริง
แล้วคุณแชมป์ชอบกลิ่นโทนไหนสไตล์ไหนคะนี่
คือผมเป็นคนชอบดมกลิ่นน้ำหอมหวาน
งั้นวันนี้เดี๋ยวปินจะให้ลองดมหวานแบบผู้ชายเป็นประมาณไหน
เอ้ยจัดมาครับคุณเปรน
ได้เลย ถ้าหวานแบบผู้ชายจะเป็น Iris and Almond ค่ะ
คุณ
อยู่นี่ค่ะ หวานแบบผู้ชาย
อันนี้
จะเป็นโทน oriental แล้วก็มีความ smoke อ่อนๆ จะมีกลิ่นที่มันขึ้นนำเนี่ยคือกลิ่น tonka bean
อืม
มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่สามารถ blend ด้วยกันได้ดี ก็คือหมายถึงว่าผสมกันได้ดีก็คือตัว
ครับ
Leather and Amber เราเติมความเป็นผู้ชายเข้าไปนิดนึงโดยใส่หนังเข้าไป
อุ้ย เอาละแล้วตอนนี้เนี่ยเราก็คัดเลือกมาแล้ว
ค่ะ
แล้วขั้นตอนต่อไปครับ
ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะลอง test ให้ก่อนว่ากลิ่น2ตัวเนี้ยที่คุณแชมป์เลือกมาเนี่ยมันจะเข้ากันหรือเปล่า
ครับ พอลูกค้าเลือกน้ำหอมกลิ่นที่ถูกใจมาแล้วเนี่ยแล้วเราต้องทำยังไงต่อครับ
เราก็จะเอามาปรุงค่ะเป็นกลิ่นของตัวเองวิธีการทำจะเหมือนกับ
อืม
perfume กินได้หรือว่าน้ำหอมกินได้ที่คุณแชมป์ไปลองกินมาละเมื่อกี้
ครับ อ่า
แต่ว่าอาจจะมี trick เล็กๆน้อยๆเพราะว่าต้องใช้เครื่องชั่งหรือว่าใช้สเกลเพื่อความเป๊ะแล้วก็ได้กลิ่นที่ถูกต้องตามต้องการ
อืม อืม นี่ น้ำหอมที่เป็นเองกับมือครับคุณผู้ชมกลิ่นก็คือ Shadow Le Champ โอ้โห จุดเริ่มต้นครับผมของคาเฟ่น้ำหอม Artistic Lab เนี่ย เกิดขึ้นได้ยังไง
ก็เกิดขึ้นจากความถนัดและความชอบของบุคคลสองคนนั่นก็คือ
อืม
มิ้งกับปรินใช่ไหมคะ
ครับผม
ปรินจะถนัดเรื่องวิทยาศาสตร์ค่ะเขาเป็น perfumer ส่วนมิ้งจะถนัดเรื่องศิลปะเขาเป็นดีไซเนอร์ค่ะเราก็เลยเอาเป็น
อืม อืม อืม
artist กับความแลบมาเข้าด้วยกันแล้วก็จุดเชื่อมโยงคือเราชอบน้ำหอมด้วยกันค่ะ
เออ อ๋อที่มาที่ไปของน้ำหอมกินได้อะมันเกิดขึ้นได้ยังไง
เนื่องจากว่าเราอะ signature ของเราคือ blend น้ำหอมอยู่ละ
อืมอืม
แล้วเรามองว่าคาเฟ่อะเราไม่อยากจะทำเป็นแค่กาแฟหรืออะไรอย่างงี้ค่ะเราเลยจะต้อง
ครับ
adapt เอา signature ของความเป็นน้ำหอมมาใส่ในเมนูคาเฟ่ด้วย
อืม
เราก็จะได้หลายเพศหลายวัยมากขึ้น
วันนี้ผมบอกไว้เลยว่าประทับใจมากครับคุณผู้ชมครับเพราะว่านอกจากจะได้มาชิมน้ำหอมกินได้แล้วนี่เป็นครั้งแรกของผมเลยที่ได้มาลองทำน้ำหอมที่เป็นกลิ่นของตัวเองยังไงเนี่ยวันนี้ผมก็ต้องขอบคุณทั้งสองคนมากๆเลยนะครับผมที่ทำให้ผมเนี่ยได้มาเปิดประสบการณ์น่าทึ่งแบบนี้แนะนำให้มาที่นี่เลยนะครับผม Artistic Lab นะครับผมคาเฟ่น้ำหอมรับรองเลยว่าคุณจะต้องติดใจอย่างแน่นอน